สวัสดีครับชาวสปอย วันนี้สปอยไหมนะ จะพาเพื่อนๆ ไปสปอยหนังเรื่องอะไรกัน ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ เรื่องนี้มีอยู่ว่ามีมาเฟียคนหนึ่งครับ ชื่อว่าจางพันซู เขาเป็นคนที่มีลูกน้องและบริวารมากมายครับ เนื่องจากเขามีตำแหน่งเป็นถึงหัวหน้ามาเฟีย แถมยังรวยมาก ภาพตัดมาที่ร้านราเมงแห่งหนึ่งครับ เป็นร้านที่จางพันซูชอบมานั่งกินเป็นประจำครับ เนื่องด้วยรสชาติของราเมงร้านนี้เป็นที่ติดอกติดใจของเขานั่นเอง แต่การมาในครั้งนี้แปลกไปกว่าเดิม คือเจ้าของร้านคนเก่าที่ทำราเมงขายหายไปครับ และทำไมถึงมีป้าคนนี้มาขายแทน จางพันซูเห็นเช่นนั้น จึงถามป้าไปว่า ป้าป้า เจ้าของร้านราเมงคนเก่าหายไปไหนอะ พอป้าได้ยิน ป้าก็หันกลับมาตอบว่า ไอ้หนูเขาตายห่าไปนานแล้วมึงไม่รู้ไง ก็มาดีครับ เป็นไง มาเฟียเจอป้าสายเกรียน หลังจากจางพันซูได้ยินข่าวก็ตกใจ แล้วกินราเมงได้แค่คำเดียวครับ ก็จะจ่ายตังค์และออกจากร้านนี้ไป แต่ว่าในขณะนั้นมีเด็กอ้วนคนหนึ่งอ้วนตูตามากครับ กินราเมงหมดไปตั้งหลายถ้วย แต่เขาลืมเอากระเป๋าเงินมาจากบ้าน ป้าเจ้าของร้านราเมงเห็นเช่นนี้แล้ว เลยบอกไปว่าไม่เป็นไรหรอกจ้ะพ่อรูปหล่อ เดี๋ยวผู้ชายใส่สูทคนนี้เขาจะจ่ายแทนให้ เด็กอ้วนคนนี้ชื่อว่าดงยอนครับ ดงยอนจึงขอบคุณลุงจางพันเซล เฮ้ย ลุงจางพันซู และป้าร้านราเมงมาก เพราะว่าวันนี้ต้องรีบไปแล้ว เนื่องจากต้องทำภารกิจบางอย่างที่ด่วนมากๆครับ หลังจากนั้นลุงจางพันซูก็ได้ชำระเงินค่าราเมงไปที่เรียบร้อย แล้วขับรถหรูออกจากร้านนั้นทันทีครับ หลังจากขับรถออกมาไม่นาน รถก็ต้องจอดลงครับ เนื่องจากตอนนี้มีรถเก็บขยะคันใหญ่จอดขวางทางอยู่ข้างหน้า เลยทำให้รู้สึกอารมณ์เสียมาก อยากจะทุ่มด้วยโพเดียม เฮ้ย คนนั้นลุง เลยลงมาสูบบุหรี่แก้เครียดครับ ภาพตัดมาที่หนุ่มน้อยดงยอน ขณะนี้หนุ่มน้อยดงยอนกำลังปีนป่ายอยู่บนดาดฟ้าของตึก เพื่อจะเก็บรองเท้าหนึ่งข้างของเพื่อน ที่ถูกเหล่าเพื่อนๆเกเรนั้นกำลังกลั่นแกล้ง แต่ดงยอนดงซวยกลับพลัดตกตึกลงมา แต่เป็นการตกตึกที่ไม่ธรรมดาครับ เพราะตกตึกลงมาทับลุงพันซูที่กำลังยืนสูบบุหรี่อยู่ด้านล่าง จะดวงซวยไปไหน ฉากก็ถูกตัดมาที่โรงพยาบาล ขณะนี้มาเฟีย จางพันซูและนักเรียนอ้วนดงยอนก็ได้รับการรักษาอยู่ครับ แล้วพ่อของดงยอนก็ร้องไห้ฟูมฟายวิตกกังวลเพราะความเป็นห่วงลูกมาก พ่อของดงยอนนั้นก็คือช่างไม้ครับ แต่เป็นช่างไม้ที่ถูกมาเฟียจางพันซูได้ขับไล่ออกจากพื้นที่ทำกินของเขานั่นเอง แต่เรื่องที่ไม่น่าเหลือเชื่อก็ได้เกิดขึ้น ขณะนี้เด็กอ้วนดงยอนได้ฟื้นขึ้นมา แล้วตกใจไปอย่างมาก เพราะจางพันซูและดงยอนได้สลับร่างกันแล้วครับ เอาละครับ ตอนนี้มาเฟียมาเป็นนักเรียน นักเรียนมาเป็นมาเฟียอะไรจะเกิดขึ้น หลังจากจางพันซูในร่างของนักเรียนได้ออกจากโรงพยาบาล ก็ได้หาวิธีทุกอย่างเพื่อจะกลับร่างเดิมให้ได้ ขณะนั้นจางพันซูก็คิดขึ้นได้ว่าต้องกลับบ้านไปหาภรรยา พอกลับบ้านไปก็เห็นภรรยานั่งร้องไห้ ก็เลยคิดเข้าข้างตัวเองว่าสงสัยร้องไห้เพราะว่าเสียใจกับการประสบอุบัติเหตุของตน แต่ไม่หรอกครับ เมียของจางพันซูร้องไห้เพราะว่าสร้อยขาด จางพันซูเห็นเมียร้องไห้ก็เดินเข้าไปหาครับ แต่เมียของจางพันซูกลับตกใจคว้าซามูไรขึ้นมาลำเกือบโดนฟันหัว แล้วสั่งให้ลูกน้องจับกุมจางพันซูส่งตำรวจครับจางพันซูในร่างเด็กอ้วน หลังจากที่โดนตำรวจไต่สวนสอบสวนแล้ว ก็ได้ถูกปล่อยกลับบ้าน เพราะว่าเกิดจากการประสบอุบัติเหตุทางสมองของจางพันซูครับ จางพันซูก็กลับไปที่โรงพยาบาลเดิมอีกครั้ง เพื่อจะหาวิธีกลับคืนร่างตัวเองให้ได้ จึงไปที่ร่างของตัวเองที่นอนสลบสลายอยู่ครับ และได้ทำการกระโดดทับร่างตัวเองครับ เพราะคิดว่าทำแบบนี้จะสามารถกลับคืนร่างตัวเองได้ แต่ไม่เป็นเช่นนั้นครับ ขณะนั้นเอง ลูกน้องของจางพันซูก็ได้เข้ามาพบเห็นครับ และได้ตะเพิดจางพันซูในร่างของเด็กอ้วนออกไปให้พ้น ภาพก็ได้ตัดมาที่บ้านของช่างไม้ พ่อของดงยอนครับ พ่อของดงยอนได้เตรียมอาหารไว้มากมายเต็มโต๊ะ เนื่องจากลูกตัวเองนั้นเป็นคนกินจุมาก จางพันซูในร่างของเด็กอ้วนหลังจากเห็นอาหารแล้วก็หน้ามืดลงไปครับ พอกลับคืนสติขึ้นมา อาหารที่อยู่ตรงหน้าก็อันตรธานหายไปหมดสิ้น ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเลย แน่นอนครับ ตอนนี้จางพันซูไม่ใช่เจ้าพ่อมาเฟียเหมือนเดิมแล้วครับ แต่เป็นแค่นักเรียนอ้วนคนหนึ่งเท่านั้น หน้าที่ของนักเรียนก็ต้องเรียนหนังสือครับ แต่ว่าอากัปกิริยาของจางพันซูแสดงออกมานั้นก็ไม่เหมือนดงยอนเลย เพราะว่าดงยอนจะเป็นเด็กเนิร์ดๆครับ และก็อ่อนแอไม่สู้คน ดงยอนในตอนนี้มีหัวใจภายในที่เป็นมาเฟียครับ หัวใจนักเลงไม่เคยกลัวใคร จนทำให้เรื่องนี้เริ่มสนุกขึ้นครับ จางพันซูในร่างของเด็กเนิร์ดก็ทำตัวไม่ถูกครับ เพราะเจ้าพ่อมาเฟียมาเรียนหนังสือก็รู้สึกแปลกๆดี แถมยังมาอยู่ในร่างของเด็กที่ไม่ค่อยสู้คน ถูกแต่เพื่อนๆกลั่นแกล้งอยู่เสมอครับ ใช่ครับ สมัยก่อนดงยอนไม่สู้คน แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว เพราะว่าจิตใจภายในเป็นถึงเจ้าพ่อมาเฟีย หัวใจนักเลงครับ จากนั้นมาเด็กหนุ่มดงยอนก็กลายเป็นเด็กที่สู้คนขึ้นมาครับ ไม่ว่าจะเป็นตบ เป็นเตะ เป็นต่อย เหมือนยอดฝีมือมาเอง จนทำให้เพื่อนๆแก๊งนักเรียนที่เป็นนักเลงรู้สึกเกรงกลัวขึ้นมาครับ และไม่มีใครกล้ายุ่งกับดงยอนอีกเลย ภาพก็ตัดกลับมาที่จางพันซูในร่างของเด็กหนุ่ม เขาได้กลับไปหาลูกน้องคนสนิท และบอกว่าตนคือเจ้านายของเขา ตอนแรกลูกน้องคนนี้เขาก็ไม่เชื่อครับ แต่จางพันซูก็ได้พร่ำพรรณนาถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ตั้งแต่ต้นจนจบ จนทำให้ลูกน้องคนนี้เชื่อว่าในร่างของเด็กอ้วนคนนี้คือเจ้านายของตน จากนั้นมาลูกน้องคนนี้ก็คอยช่วยเหลือเจ้านายในร่างของเด็กอ้วนเสมอ เหตุการณ์ต่อมาจางพันซูได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งครับ เธอคนนี้คือเป็นนางเอกของเรื่องเลย มีชื่อว่า ยอนจอง แม่ของยอนจองมีชื่อว่ามียอน และมียอนก็เป็นอดีตคนรักของจางพันซูในวัยหนุ่มสาวครับ ไม่รู้ว่าโลกจะกลมไปไหน ป้ามียอนและเด็กหนุ่มจางพันซูก็ได้พูดคุยถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น แต่ป้ามียอนก็ไม่รู้เลยว่าในร่างของเด็กหนุ่มคนนี้ก็คืออดีตคนรักของเขา และแล้วพระเอกของเราก็สงสัยว่าเด็กสาวยอนจองน่าจะเป็นลูกของเขาและมียอน จางพันซูได้นำเส้นผมของร่างตัวเองและเส้นผมของเด็กสาวเพื่อไปตรวจหา ดี เอ็น เอ ผลออกมาว่าทั้งคู่เป็นพ่อลูกกัน หลังจากที่รู้ความจริงจางพันซูก็ดีใจมากและทำให้ตัวเองนั้นหวงลูกสาวมากยิ่งขึ้น เพราะลูกสาวคนนี้อ่อนแอและไม่สู้คนเลย จางพันซูเลยจะหาวิธีให้ลูกของตัวเองนั้นแข็งแกร่งมากขึ้น เลยไปหามียอนครับ เพื่อขอร้องให้มียอนส่งลูกสาวของตนนั้นไปเรียนศิลปะป้องกันตัว จางพันซูในร่างของเด็กอ้วนก็ถือโอกาสนี้ไปเรียนศิลปะป้องกันตัว จนทำให้หุ่นของตนนั้นจากอ้วนๆกลายเป็นหุ่นหนุ่มหล่อเพียวบาง สาวๆคนไหนเห็นต้องตะลึงตาค้างกันเลยทีเดียวหลังจากนั้นเด็กสาวผู้อ่อนแอได้เรียนศิลปะป้องกันตัวจนจบคอร์สแล้ว ก็ทำให้ตัวเองเก่งกาจมากขึ้น และไม่เคยกลัวใครตั้งแต่นั้นมา มีตบเป็นตบ มีต่อยเป็นต่อย อยู่มาวันหนึ่ง มียอนก็ได้รู้ความจริงว่าในร่างของเด็กหนุ่มคนนี้ก็คืออดีตคนรักของเธอ เธอทำตัวไม่ถูกและสับสน ทั้งคู่ได้พยายามกลับมาพูดคุยกันอีกครั้ง เพราะหัวใจของจางพันซูก็ยังรักและคิดถึงมียอนอยู่เสมอ แต่เนื่องด้วยจางพันซูเป็นถึงนักธุรกิจและเป็นหัวหน้ามาเฟีย จนทำให้ความรักของทั้งสองไม่สามารถอยู่ต่อได้ยืดยาว ต่อมาลูกสาวของทั้งคู่ก็ได้มีหนุ่มหล่อรวยแล้วก็เพอร์เฟกต์ทุกอย่างเข้ามาจีบครับ บอกตรงๆหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ได้มาชวนเด็กสาวให้ไปปาร์ตี้ที่บ้านของเขา เด็กสาวก็ตอบตกลงทันที หล่อขนาดนี้เป็นใครๆก็เอา ที่จริงแล้วมันก็คือแผนที่จะหลอกนางเอกให้ไปถูกกลั่นแกล้งในงานปาร์ตี้ แน่นอนครับ หลังจากที่ไปแล้ว เด็กสาวคนนี้ถูกกลั่นแกล้งสารพัด ก็ใช้น้ำมาราดหัวแบบเนี้ย สุดท้ายพ่อของนางเอกก็ได้ขี่ม้าขาวเข้าไปช่วยลูกสาวออกมาครับ โคตรหล่อเลยอะ เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นทำให้เด็กสาวประทับใจมาก จึงทำให้หลงรักดงยอนขึ้นมา แต่ทว่าถึงกายจะเป็นดงยอน แต่จิตใจเป็นจางพันซูพ่อของเขา เด็กสาวได้มาสารภาพรักกับดงยอน แต่ไม่รู้เลยว่าในร่างของดงยอนนั้นก็คือจางพันซูพ่อของเขา จางพันซูจึงปฏิเสธลูกไป เฮาฮักกันบ่ได้ดอก เด็กสาวก็รับไม่ได้ จึงวิ่งร้องไห้กลับมาบ้าน จึงมาปรึกษาแม่ว่าทำเช่นไรดี ตอนนี้ลูกรักดงยอนมาก พอแม่ได้ยินเช่นนั้น แม่ก็ตกใจ จึงบอกลูกไปว่าลูกจะรักกับเด็กคนนี้ไม่ได้เด็ดขาด พอลูกถามหาเหตุผล แม่ก็ไม่สามารถตอบได้ ได้แต่อ้ำอึ้ง และทำให้เด็กสาวไม่เข้าใจ ว่าทำไมถึงรักไม่ได้ หลังจากนั้นเด็กสาวได้เห็นเหตุการณ์บางอย่าง จึงคิดไปว่า แม่กับเด็กหนุ่มดงยอนคนที่หักอกเขาแอบคบกัน ทำให้เด็กสาวรับกับเหตุการณ์นี้ไม่ได้ เด็กสาวเสียใจเป็นอย่างมาก เพราะไม่รู้ความจริงว่าในร่างของเด็กหนุ่มคนนี้ก็คือจางพันซูพ่อของเขา ส่วนป้ามียอนและจางพันซูในร่างของเด็กหนุ่มก็ยังทำใจไม่ได้ คนแก่กับเด็กหนุ่มจะกลับมาคบกันได้อย่างไร ภาพก็ตัดมาที่โรงพยาบาล ตอนนี้ร่างของจางพันซูกำลังจะถูกฆ่าจากคู่แข่งของเขานั่นเอง แต่ดวงยังไม่ถึงคาด จางพันซูได้ฟื้นขึ้นมาในตอนนั้น จนทำให้คนที่กำลังจะฆ่าเขาตกใจและล้มหัวฟาดพื้นสลบไป ดงยอนเด็กเนิร์ดในร่างของคนแก่ก็กลับไปหาพ่อที่บ้านครับ พอพ่อเปิดประตูออกมาก็ร้องไห้งอแงแล้วเข้าไปกอดพ่อทันที ส่วนพ่อนั้นก็ตกอกตกใจหัวใจแทบวายไม่รู้ว่าใครเข้ามากอด แต่จางพันซูก็ยังร้องไห้งอแงเหมือนเด็กๆพยายามเข้าไปกอดพ่อให้ได้ ส่วนพ่อนั้นก็ยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่รู้ว่าใครเข้ามากอด เอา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 อีหยังวะบอกว่าเป็นลูกกู กูมีลูกตอนใดเท่าปะนี่เท่าสำกันแล้วตัวนี้ว้า พ่อของดงยอนก็พยายามวิ่งหนีลูกตัวเองเพราะว่าตื่นมาก และในขณะนั้น จางพันซูในร่างของเด็กหนุ่มดงยอนก็กลับมาพอดีครับ และได้มาสารภาพกับพ่อว่าตนทั้งสองได้สลับร่างกัน จึงทำให้พ่อได้เข้าใจกับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ไม่งั้นพ่อของดงยอนคงหัวใจวายตายแน่ หลังจากนั้นดงยอนและจางพันซูก็ได้พากันมาหามียอนและโกหกกับมียอนว่าตนทั้งสองได้สลับร่างคืนดังเดิมแล้ว แต่ป้ามียอนก็ยังไม่เชื่อ ทันใดนั้นเองก็ได้มีนักเลงกลุ่มหนึ่งเป็นอริของประธานมาเฟียจางพันซูได้ตามจางพันซูเข้ามาเพื่อจะคิดบัญชีทั้งหมด แต่คนที่ออกมาปกป้องนั้นเป็นเด็กหนุ่มหน้าอ่อนคนนี้ได้ต่อสู้กับมาเฟียทั้งหมด แต่ก็ไม่สามารถต่อสู้ได้เนื่องจากคนของศัตรูมีกำลังมากกว่า ป้ามียอนเห็นท่าไม่ดีเลยเอาถังแก๊สในครัวออกมาเพื่อจะจุดให้มันระเบิด พวกเหล่านักเลงทั้งหมดที่เห็นแล้วก็เลยเกิดกลัวขึ้นมา เลยหนีออกจากร้านนี้ทั้งหมด ทั้งสามคนก็ได้เข้าใจซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นดงยอนหรือว่าจางพันซูจะอยู่ร่างไหน มียอนก็ได้สวมกอดร่างของจางพันซู ทำให้พระเอกของเรานั้นยืนอมยิ้มและซาบซึ้งกับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ต่อมาพ่อตาของจางพันซูได้เรียกลูกเขยเข้าพบ เพื่อจะถามเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น แต่ว่าทั้งคู่ก็ยังไม่สามารถกลับคืนร่างเดิมได้ จึงทำให้คนที่เข้าพบนั้นเป็นดงยอนในร่างของจางพันซู เรื่องที่จะคุยกับพ่อตาทั้งหมดได้ถูกเตรียมขึ้นจากจางพันซู เพื่อจะแฉความอัปยศของเมียที่คบชู้สู่ชายและวางแผนคิดจะฆ่าตนให้พ่อตารู้ หลังจากพ่อตารับรู้ถึงเรื่องราวทั้งหมดและความชั่วร้ายของลูกสาวตน จึงจะยกสมบัติทั้งหมดให้กับจางพันซูแต่เพียงผู้เดียว และแล้วเครื่องมือสื่อสารระหว่างจางพันซูและดงยอนก็ได้ขาดหายไป จึงทำให้ทั้งคู่ไม่สามารถติดต่อสื่อสารกันได้ เรื่องราวทั้งหมดก็อยู่ที่ดงยอนแต่เพียงผู้เดียว ดงยอนจึงคุยกับพ่อตาตามความรู้สึกของตน บอกว่ามรดกทั้งหมดตนไม่ขอรับ ขอกลับไปอยู่กับลูกกับเมียของตน เพราะตนนั้นมีลูกและภรรยาก่อนหน้านี้แล้ว เหมือนว่าเหตุการณ์ทั้งหมดจะจบลงแต่เพียงเท่านี้ แต่ไม่ครับ ขณะที่จางพันซูและดงยอนยืนคุยกันอยู่ ภรรยาของจางพันซูก็คิดที่จะฆ่าจางพันซูทิ้ง เพราะว่ารับกับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นไม่ได้ อดีตภรรยาของจางพันซูก็ขับรถออกมาเพื่อจะเหยียบจางพันซูทิ้ง แต่เหตุการณ์ก็ไม่เป็นเช่นนั้นครับ คนที่ถูกรถชนก็คือร่างของเด็กหนุ่มดงยอนแต่เพียงผู้เดียว ส่วนร่างของจางพันซูปลอดภัยดี ฉากก็ถูกตัดมาที่โรงพยาบาล ทุกคนได้มารวมตัวกัน และนางเอกก็ได้รู้ความจริงว่าพ่อของตนเป็นใคร และได้รู้ความจริงว่าพ่อของตนกับดงยอนได้สลับร่างกัน ตอนนี้ทุกคนทั้งหมดเข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และพระเอกของเราก็หมดสติลงไป และในทันใดนั้นเอง ร่างของจางพันซูก็ล้มลง ทำให้ทุกคนตกใจเป็นอย่างมาก ในห้องผ่าตัด พระเอกของเราฟื้นขึ้นมา แล้วได้พบกับหมอคนหนึ่ง ที่หน้าตาคุ้นมากครับ หมอคนนั้นก็คือ คนที่ขายราเมงที่ได้เถียงกันตอนต้นเรื่องนั่นเองครับ คนที่ขายราเมงและคุณหมอในตอนนี้ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มียอนได้อธิษฐานวอนขอทุกวัน และได้แปลงกายลงมาช่วยเหลือมียอน ทำให้ชีวิตรักของมียอนกลับมาปกติเหมือนคนทั่วไป และแล้ว จางพันซูและดงยอน ก็ได้ฟื้นขึ้นมา และพบว่าทั้งคู่ได้สลับร่างคืนดังเดิมแล้ว หกเดือนต่อมา หนุ่มน้อยหน้าหล่อดงยอน ได้กลับไปที่โรงเรียนอีกครั้ง ทุกคนในห้องให้การต้อนรับเขาเป็นอย่างดี เพื่อนๆบอกกับเขาว่าพวกเด็กเกเรถูกย้ายโรงเรียนไปหมดแล้ว และแล้ว หนุ่มหล่อดงยอนและสาวสวยยอนจองก็ได้เป็นแฟนกัน จางพันซูได้ยกตึกหนึ่งร้อยชั้นที่ซื้อไว้ให้กับมียอนเพื่อจะเปิดร้านอาหาร และทุกคนก็ได้เข้ามาช่วยเหลือในการบริหารร้าน สุดท้ายเรื่องของมาเฟียที่สลับร่างกับเด็กมัธยมอ้วน ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ สนุกไหมครับสำหรับหนังเรื่องนี้ The Dude in Me ใครในร่าง ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบแนวรีวิวหนังสปอยหนัง สามารถกดติดตามเราได้ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนวันนี้ สวัสดีครับ